สวัสดีครับ ชาว BJ GAMER ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการใช้งานเจ้าตัว RCM Loader นะครับ ตัวนี้นะครับ ครับ ก็เจ้า Nintendo Switch Jailbreak เนี่ย มันมีข้อจำกัดที่ว่าเวลาที่เราปิดเครื่องแบบสนิทนะครับ ปล่อยให้แบตหมดหรือว่าถอด micro SD card ออกมานะครับ เครื่องจะดับ แล้วพอเครื่องดับเนี่ย เครื่องจะเปิดไม่ติด ต้องทำการบูตนะครับ วิธีการบูตมี สอง วิธีครับ คือหนึ่งคือบูตด้วยเจ้า RCM Loader นะครับ หรือ Dongle วิธี สอง คือบูตด้วย พี ซี นะครับ วิธีการบูตด้วย พี ซี เดี๋ยวเราจะพูดถึงใน part ถัดไปนะครับ ตอนนี้เรามาดูถึงวิธีการใช้งาน RCM Loader ก่อนนะครับ ก็ถ้าเป็นเจ้าระบบ Atmosphere นะครับ ไฟตรงนี้จะต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเป็นระบบ เอส เอ็กซ์ เนี่ยต้องเป็นสีแดงนะครับ ถ้าไฟไม่ตรงกับที่ระบบที่เราใช้นะครับ ให้เรากดบวกค้างและปล่อยจนกว่าไฟจะเปลี่ยนสีตามระบบที่เราจะต้องใช้ครับ กดบวกหนึ่งครั้งเพื่อเช็ค status ไฟนะครับ อันนี้ไฟเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าเป็นระบบ Atmos นะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าไฟไม่ตรงให้ลองกดบวกค้างครับ ไฟจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ กดค้างแล้วปล่อยนะครับ อ่ะพอไฟตรงแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็เอามาเสียบนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าซื้อเครื่องกับทางร้านไปนะฮะ ทางร้านจะมีการเซต Auto RCM ไว้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเสียบจิกทางด้านขวานะครับ แต่ถ้าซื้อเครื่องกับที่อื่นมา ก็ให้เสียบจิกทางด้านขวาแล้วกด power บวกนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ร้านสามารถเสียบเจ้าตัว RCM Loader ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วกด power ครับ เสร็จแล้วเลือก payload ครับ เสร็จแล้วเลือก Fusing Memory Bin ครับ โอเค พอเครื่องติดนะครับ สามารถดึงออกได้เลยครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิธีการใช้งาน RCM Loader นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว BJ Gamer นะครับ ก็กดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่ามีอะไรอยากที่จะแนะนำหรือคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบขอบคุณมากครับ BJ Gamer ยินดีให้บริการครับ